จากใจของพี่เจ๋งนะครับบอสเจ๋งรูเบน อโมริมยอมรับว่าแมนยูยังไม่พร้อมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้านะครับ รูเบน อโมริมครับกุนซือของแมนยูยอมรับว่าทีมยังไม่พร้อมแข่งขันแย่งชิงความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แมนยูนะครับประสบความพ่ายแพ้เกมที่สิบหกในลีกเรียบร้อยแล้วซึ่งมากสุดในรอบสามสิบห้าปี หลังแมนยูครับพ่ายแพ้กับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด สามสี่ นะเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแมนยูยังมีลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าหากสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ อาโมริมก็กล่าวนะครับพูดถึงลูกทีมพูดถึงสภาพทีมของตัวเองบอกว่า เราไม่พร้อมเล่นในพรีเมียร์ลีกให้มีความสามารถในการแข่งขันก่อนและแชมเปี้ยนลีกก็จะตามมาด้วย เรารู้เรื่องนี้แต่เราจำเป็นต้องเอาชนะยูโรปาลีกและเราจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะในการแข่งขันรายการนี้มอบบางสิ่งให้กับแฟนๆของเราและไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกกัน ฉะนั้นเราจะมีเวลาเพื่อเตรียมพร้อมทีมให้รับมือกับการแข่งขันสองรายการนี้ได้ มันจะยากลำบากแต่เราก็อยากเอาชนะแน่นอนที่สุด เรายังไม่พร้อมณเวลานี้แต่ในอนาคตมันไม่แน่ อันนี้คือการเปิดปากเปิดใจของพี่เจ๋งนะครับรูเบน อโมริมนะครับก็ถือว่า ต้องรอดูนะครับว่าฟอร์มจะได้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาใจช่วยเลยครับต้องกลับมาให้ได้ก่อนนะยังไงก็ต้องกลับมาให้ได้นะครับ จากด้านของ อโมริมเองนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับชี้ว่าแมนยูเนี่ยสูงไม่พอรับมือลูกเซตพีซของเบรนท์ฟอร์ดที่แพ้นะครับ เขาพูดในประเด็นของการแพ้เบรนท์ฟอร์ดเขาบอกว่า มันเป็นเกมที่สะท้อนฤดูกาลของเรา เราเริ่มต้นค่อนข้างดีเราไม่ได้สร้างโอกาสจะแจ้งแต่เป็นฝ่ายคุมจังหวะของเกมฉะนั้นเราเจอปัญหาหนักจากลูกทุ่มไกลและลูกเซตพีซซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจอคู่แข่งทีมนี้ เราไม่มีความสูงมากพอสำหรับรับมือกับเกมแบบนี้คู่แข่งใช้เซตพีซยิงสองประตูแม้ว่ามีหนึ่งประตูเกิดขึ้นตอนเดลิกอยู่บนพื้นเพราะบาดเจ็บ ครึ่งหลังผมไม่รู้สึกเลยว่าเราใกล้ตีเสมอฉะนั้นเราก็เสียอีกสองประตูภายใน สามถึงห้า นาทีเราผลักดันต่อและยิงคืนสองลูกแต่ไม่มีเวลามากพอสำหรับทำดีกว่านี้ ผมไม่สงสัยเลยว่าโดยรวมเรากำลังเล่นได้ดีขึ้นเราต้องยอมรับเสียงวิจารณ์ทั้งหมดณเวลานี้เรากำลังแพ้เกมพรีเมียร์ลีกเราต่อสู้เพื่อยูโรปาลีกและวันพฤหัสบดีคือเกมสำคัญที่สุดของเรา แม้สกอร์ไม่ได้ผิดหวังเขาบอกว่า เราดาวรุ่งเนี่ยก็ทำดีมากพวกเขาไม่ได้ลงเล่นบ่อยเท่าไหร่แต่วันนี้ได้เล่นเต็มเกมเพราะเราต้องเปลี่ยนบางตำแหน่งเพื่อวันพฤหัสบดี ในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราสามารถช่วยเหลือผู้เล่นอายุน้อยได้มากกว่านี้โดยเฉพาะไทเลอร์เฟรดิกสันที่ทำได้ดีมากในจังหวะประตูที่สาม เฟรดิกสันเนี่ยจะเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากอามัดมากขึ้นแต่ผมยังมีความสุขกับฟอร์มดาวรุ่งของเรา ที่พวกเขาโชว์ผลงานผลิดอกออกใบมานะครับ อันนี้คือการเปิดปากของพี่เจ๋งนะครับรูเบน อโมริม เกี่ยวกับสถานการณ์ของแมนยูว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมถ้าจะไปแบบแข่งขันแย่งชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับยังไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่พร้อม ดูข่าวสารกันต่อครับของมาตินซูบิเมนดี้นะครับก็ถือว่าอยู่หรือไป ทางด้านของโจกินอเปริบายประธานสโมสรเรอัลโซซิดาดนะครับออกมาบอกว่ามาตินซูบิเมนดี้เนี่ยกองกลางตัวเก่งของพวกเขานะครับยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ทางด้านของมาตินซูบิเมนดี้นะครับกองกลางทีมชาติสเปนเกือบจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก่อนจะเลือกปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวแล้วอยู่ค้าแข่งกับโซซิดาดอีกหนึ่งฤดูกาล ตอนนี้ดูเหมือนว่าแข้งวัยยี่สิบหกปีอย่างซูบิเมนดี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้หลังกระแสข่าวว่าอาร์เซนอลพยายามผลักดันคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ขณะที่เรอัลมาดริดก็ตกเป็นข่าวสนใจกองกลางรายนี้ด้วยเหมือนกัน อาเบริบายครับพูดถึงสถานการณ์ของมาตินซูบิเมนดี้เขาบอกว่า เราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งเดียวที่ผมขอจากเขาคือความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อพาทีมผ่านเข้าเล่นในยุโรปและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันก็จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาคาดเดาตอนนี้ว่าเขาจะอยู่หรือไปเขามีโอกาสหลายครั้งที่จะย้ายออกไปและเขาจะตัดสินใจในสิ่งที่เขาต้องการเพราะเขาจะมีทางเลือกมากขึ้น ผมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของประธานสโมสรเรอัลโซซิดาดเกี่ยวกับสถานการณ์ของมาตินซูบิเมนดี้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายแล้วจะตกลงปลงใจ จบแบบไหน ไปอยู่กับทีมไหนหรือว่าจะอยู่โซซิดาดต่อไปมันจะอยู่ที่การตัดสินใจของนักเตะล้วนๆนะครับโหล่าสุดเขาก็เพิ่งได้แชมป์ยูโรกับทีมชาติสเปนมานะครับ ฟอร์มส่วนตัวดีนะครับทำผลงานยอดเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอสร้างสรรค์ผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับสำหรับมาตินซูบิเมนดี้นะครับ ก็ต้องรอดูครับตอนนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักในแดนกลางของอาร์เซนอลอีกคน นะลิเวอร์พูลเคยยื่นแล้วแต่ไม่ยอมย้ายมา ต้องรอดูในช่วงตลาดซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้านี่แหละ มันหยดติ่งแน่นอนนะครับ ไปดูกันที่ข่าวสารของอารอนแรมเดลกันหน่อยนะครับแรมเดลสอนลานักบุญเซาท์แฮมป์ตันอยากจะเฝ้าเสาที่พรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับ อารอนแรมเดลครับอดีตผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าจะย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงซัมเมอร์นี้ แรมเดลเนี่ยเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้เพียงฤดูกาลเดียวก่อนที่สโมสรต้องตกชั้นกลับไปสู่แชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งสำหรับเซาท์แฮมป์ตัน มือกาววัยยี่สิบหกปีนะครับอย่าง แรมเดลนะครับย้ายมาร่วมทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันค่าตัวสิบแปดล้านปอนด์พร้อมเงื่อนไขที่อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบห้าล้านปอนด์ในเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่ แต่เวลาของเขาที่เซนต์แมรี่ครับอาจจะหมดลงไวกว่าที่คิดหลังจากที่ผ่านไปไม่ถึงปีนะครับท่ามกลางข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เวสต์แฮมนะ ด้วยผลนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันได้เริ่มหันไปจับตามองแอนโทนีพอตเตอร์สันนะครับของซันเดอร์แลนด์เพื่อเอาเข้ามาแทนที่แรมเดลที่ยังมีความต้องการอยากจะอยู่เฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับ อืม สถานการณ์น่าสนใจ ถือว่าถ้าฟอร์มส่วนตัวเนี่ยฟอร์มดีนะ ฟอร์มใช้ได้เลยครับทุกอย่างถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปแต่ผมมองว่านักเตะเนี่ยอยากเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อยังไม่อยากที่จะตกชั้นไปพร้อมกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่เพิ่งย้ายมาปีเดียวถ้าฟอร์มส่วนตัวโอเคฟอร์มสุดยอดเลยครับแจ่มแมวแวววับเลย <laughs> สำหรับอารอนแรมเดลนะครับก็รอดูว่าจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนแล้วกันนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้านี้ทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ก็อย่างที่เราพูดกันนะครับว่าทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับ คืนนี้ครับทางด้านของบาซ่าต้องเจอกับทางอินเตอร์มิลาน โอ้โหคืนนี้ครับไปเยือนนะสำหรับบาซ่าครับนัดแรกเสมอกันมา สามสาม เกมแชมเปี้ยนลีกคืนนี้บาซ่าได้ข่าวดีครับเลวานดอฟสกี้พร้อม comeback เจอกับอินเตอร์มิลานครับ ถือว่าเป็นข่าวดีครับบาร์เซโลนามีข่าวดีว่าเลวานดอฟสกี้พร้อมสำหรับการกลับมาช่วยทีมนะครับในการจะต้องไปเยือนอินเตอร์มิลานงูใหญ่ ศึกแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับรู้กันเลยคืนนี้ใครอยู่ใครไป เลวานดอฟสกี้ครับพบอาการเจ็บต้นขาในเกมที่ comeback ชนะเซลตาบิโก้ สี่สาม เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาทำให้เขาต้องพักรักษาตัวตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ บาร์ซ่าไม่ได้เปิดเผยเวลาพักของเลวานที่แน่นอนเพราะค่อยๆดูว่าการฟื้นตัวของเขาดำเนินการเป็นอย่างไร และแล้วพวกเขาก็ได้รับข่าวดีเพราะการฟื้นตัวของเลวานดอฟสกี้เป็นไปด้วยดีและลงซ้อมกับทีมได้ในวันนี้ ก่อนหน้าที่จะต้องเดินทางไปอิตาลีนะครับ นั่นเลยจะไม่เลวานครับพร้อมสำหรับการกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับฮันซี่ฟลิกหากจำเป็นต้องใช้งานเขาในเกมเจอกับอินเตอร์นัดที่สองทั้งนี้ครับรายงานก็บอกว่าเลวานดอฟสกี้ไม่น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงทันทีและจะถูกใช้งานในฐานะ super sub ซะมากกว่าแถมเฟร์ราน ตอเรสยังได้พักในเกมพบเรอัลบายาโดลิดและจะพร้อมสำหรับการเป็นตัวจริงในการเจอกับอินเตอร์มิลานด้วยนะครับ กลับกันครับบาร์ซ่าจะไม่มี เลบันโดรอเรฮันโดบรันเดนะครับสำหรับเกมนี้เนื่องจากเขาฟื้นฟูร่างกายกลับมาไม่ทันเวลากลายเป็นเวลาอาจจะ comeback ในเกมเอลกลาซิโกสุดสัปดาห์หน้าแทนนะครับสำหรับอเล็กบันโดรอเรฮันโดบรันเด เบกซ้ายนะครับ รอดูแล้วกันนะครับบราวเด ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังนะครับแบบต่อเนื่องเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบยาวๆเลยขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับช่วงนี้สถานการณ์ ภัยพิบัติต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ